บ่ได้วะ ว่าอยู่มันคือบ่
ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้มาจกยางกับหัวหน้าสองซาวครับ <laughs> เพิ่นบ่ได้แก้ครับมื้อนี้ เลยมาจกยางซอย จกไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ วางเป็นเขต ยาวไปพุ่นแล้วครับทั้งหลังพุ่นละ หาแต่จกแล้วหกแถวครับ หกแถวฝั่งนี่ ยังฝั่งนี่ครับ ฝั่งนี้น่าจะ ก็สูสีกันแหละ จกได้ครึ่งหนึ่งครับ ก็เลยนั่งเซาเมื่อยก่อน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับหนาวมื้อนี้ ฝนหยิบลงอยู่ครับ อากาศหนาวเย็นครับมื้อนี้ ครับ ท้องฟ้า หนาวเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้ ก็จกแล้วเราก็จะเอาไปขายเนาะว่าราคายางอยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะครับ เห็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ เห็นอยู่
เห็นกำลังเบิ่งไอ้โตไปตลาด
โอ้โห กำลังเบิ่งไปตลาด
โอ้คิดไว้
เออ มากับไอ้ ขี้อายตัวแรงคือเขาครับ ราคายางก็บ่ได้ครับยางก็เริ่ม ใบลดแล้วครับใบเริ่มร่วงแล้วใบแดงแล้วครับ ครับ อาศัยแต่ไอ้ มันก็ยังพอออกแน่อยู่ครับ ตัวนี้ยาง4มีดเนาะครับ ยาง4มีดตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ แต่เก่าถึงมีดละ100โลขายเทื่อละ400 420ช่วงนี้น่าจะลดลงแน่อยู่น่าจะบ่ฮอดดอกครับ น่าจะประมาณ300กว่านี่ล่ะ350นี่ล่ะ เพราะว่าความโป๊ะไปก็หลายตัวเลย หน้ามันอยากแห้งก็คือความเลย เหลืออยู่ประมาณ300กว่าโลนี่ล่ะ4มีด
มันนัดมานี่เลยแต่ว่า
วานไปมุกก็บ่ได้ถ่ายหยังเลย
เนาะตอนไปรีวิวเลยเนาะ
<laughs> มันบ่มีเวลาสิถ่ายนี่แหละไป ย่างเขานั่นเขาก็บ่ให้ถ่ายรูปเนาะย่างเขาไทยวัสดุน่ะ
เขาก็บอกว่าขอถ่ายส่งไปให้เมียเบิ่งพอได้เด้ส่งให้ลูกค้าเบิ่งได้อยู่
<laughs> เห็นบ่
ได้ตอนนั้นได้
เออ
ว่าลูกค้าว่าเอาบ่เนี่ยโทษถ่ายรูป แต่เขาถ่ายตู้แช่บ่เตงอะเด้เรา ว่ามีตู้แช่มีน้ำบ่ก็คุยกับเขาก็ถ่ายรูปให้เบิ่ง
อ่า
ราคาแบบนั้นแบบนี้เปิดให้เบิ่งเปิดไฟเบิ่งพร้อมพุ่น
อ๋อ
ถ่าย
บ่เขาย้านรีวิวราคาเขานะย้านมันอันนั้นกันเว้าง่ายๆ
เอ อ
เขาก็
ถามว่าโอเคบ่มีแบบ3ประตู2ประตูนี่มันก็
อ่า
ไอ้เฮามาถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งเนาะ
อ่า
คันถ่ายรีวิว <laughs> อยู่นี่ ก็บ่ได้แล้ว
<laughs>
ตัวไปถ่ายสร้างคอนเทนต์เนาะเคยสิไปได้ มันต้องถ่ายส่งลูกค้าได้บ่นี่ได้เลยดอก
อ่า อ่า
มันต้องเป็นรีวิวก็บ่ได้เลย สร้างคอนเทนต์เข้าเพจเนาะ นอกจากเขาเด้อขายออนไลน์ขายหยังก็ตลอด
อ่า
เอามาสิไปได้
เอาครับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยว จกยางให้มันแล้วกันครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม ดีครับ